สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเรามาถ่ายที่กันวันนี้ นี่นะครับ ดูสภาพนะครับก่อนทำงานนี่ อยู่ติด กับวิไลเทคนิคพิจิตรเลยนะครับ นี่กำแพงนะครับกำแพงวิไล อดีตเราก็เคยมาศึกษาที่นี่บ้างเหมือนกันนะครับ อยู่แถววิไลมั่งแถวโรงเรียนมั่งตรงนี้นะครับ โอ้โห จะเข้าไหมเนี่ย สภาพแล้วจะเป็นยังไงครับ มันเป็น โอ้ตำแยเอ้ยไม่ใช่ตำแยไอหมามุ้ยครับ แล้วก็ยาขน โอ้โห ไม่อยากจะนึกภาพเลยท่านผู้ชม นี่ด่านย้อนสอนครับ ถนนพิจิตรสามงามนะครับตรงนี้ อ่าบอหลาหน้าล่วงไปไม่ได้เชียว นี่นะครับทางเข้าวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรนะครับ โอ้โหไม่สาย อะไรสื่อสารนั่นน่ะ ห้อยลงมานี่ อ่าทั้งดันทั้งไถเลยท่านผู้ชม โอ้โหมันจะ เข้ายังไงเนี่ยหนาเป็นศอกเป็นแขนเลยอย่างนี้ครับท่านผู้ชม <laughs> อือหือแล้วก็ปล่อยไว้ซะ อ้าว โอ้โห อ๋อ นี่รอยแรกนะครับแต่ต้องใช้ใบดันหน้าดันหญ้าไว้ก่อนแล้วมันจะ คิดราคายังไงเนี่ยดันด้วยไถด้วยเนี่ย อ่าเริ่มวางผานแล้วครับรอบๆ มันก็เข้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเนี่ยดูตามสภาพนะครับหญ้ามันหนาจัดนะครับ สำคัญอยู่ที่ว่าจะคิดราคายังไงนะครับ เนี่ยต้องใช้บานาน่าด้วยอ่ะแล้วก็ไถด้วยนะครับ น่ะไปขย่มต้นไม้แล้ว เจ้าของงานก็สั่งงานทางโทรศัพท์นะครับ ยังไม่เห็นหน้าเลย และสภาพแบบนี้โอ้โห ถ้าจะแนะนำเขาก็เขาก็ไม่อยู่นะครับมันต้องเอา ดันก่อนนะครับแล้วถึง ดันหญ้าไปกองแล้วค่อยไถจะดูดีหน่อย หมดละสวนเดี๋ยว ตำรังผึ้งแตก เนี่ยโดเดอย่างเงี้ย ตำรังผึ้งดีจังเลย อ่าดูนะครับท่านผู้ชม โอ้โหขี้ถ่ายพุ่งใหญ่เลย <laughs> นี่มีโค้ดบอกทางนะครับนนไอตัวเล็ก หมดกำแพงเขา โอ้โห โอ้โห อ่าเห็นดินละเห็นดินละโอเคเนาะ เห็นเห็นลูกหลัง อือหือโน่นเผา โอ้โหเห็นแต่หลังคาไว้ไหว อ๋อโผล่มาแล้วครับโผล่มาแล้ว คิดว่าเสือคาบไปแล้ว โอ้โหสุดจะบรรยายจริงๆนะครับ อือหือจะบรรยายยังไงเนี่ย โอ้โหปล่อยให้รกร้างซะขนาดนี้นะครับทำอะไรก็ไม่ทำ เสียดายพื้นที่ครับ โอ้โหอยู่ไม่เป็นสุขเลยทั้งยุงทั้งมดครับ อ่านะครับ ดันเอาพืชตระกูลเถามาแล้วทิ้งในบ่อหลาข้างหน้านะครับ อืมจะคิดราคายังไงครับนี่ ถ้าดันก็เป็นชั่วโมงถ้าไถก็เป็นไร่นะครับ อันนี้ทั้งดันทั้งไถเลย อืมแล้วออกมันจะออกมาสภาพแบบไหนนะครับท่านผู้ชมไม่ หนักใจเหลือเกิน อ่าท่านผู้ชมครับ ลอง นึกในใจสิครับว่าจะคิดราคายังไงดี แต่ถ้าไถธรรมดานี่ก็ ก็แบบ ก็ไถครับแต่ว่ามัน มันดูไม่ดีนะครับการทำงานแล้วทำออกมาไม่ดีก็มันไม่ใช่สไตล์ของพวกเรานะครับ ไหนๆจะทำแล้วก็ทำ ให้มันเนียนหูเนียนตาหน่อย ได้ไปประมาณสองรอบนะครับ ต้องมาแกะ ถุง แผงกันรังรังผึ้งนะครับกันมะน้ำฝุ่นเกาะอีกแล้ว มีแต่เศษใบไม้นะครับ
ลำบากนะชีวิต
อืมนี่ผ่านไปแค่สองรอบนะครับก็เอาแกะ แผงกันไอ้รังผึ้งนะครับมาเคาะทำความสะอาด ยังยังยังน่าจะโดนอีกหลายรอบ ก็บางทีเราอาจจะคิดแทนเจ้าของที่นะครับ ด้วยความเป็นห่วงอยากจะให้มันดีๆนะครับแต่เจ้าของที่เขา รับสภาพได้เขาก็รู้อยู่นะครับ ปัดเสร็จแล้วเหรอ ปัดเสร็จแล้ว น่ารอบที่สามที่สี่ปัดอีกแล้วเต็มเลยโอ้โหไม่ไม่ถอดออกมา อ่าเสร็จเรียบร้อยครับท่านผู้ชม นี่ก็จะประมาณนี้ โอ้นี่มัน ไม่รู้แล้วครับเจ้าของรับได้เราก็จัดให้แบบทุเรศทุเรศ อืม แล้วก็ปล่อยไว้สลกรุงรังขนาดนี้เอ้า อยากได้แบบนี้ก็จัดให้ครับตามสภาพครับท่านผู้ชม อ่าก็เอาไว้พบกัน ใหม่นะครับโอกาสหน้า จะได้ภาพที่สวยกว่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมแล้วก็ติดตามมาสวัสดีครับ